ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีพฤษภจะมีดาวประจำตัว ก็คือดาวพระศุกร์นะ เราจะเรียกว่าภพตนุ ดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนจะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับ ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าหนักหรือเบาก็ต้องรู้ว่าในวันเดือนปีเวลาเกิดที่เราผูกมาเนี่ยของแต่ละบุคคลเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเป็นดาวศัตรูเราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับ แต่ถ้าเราเป็นดาวที่ดีไม่ได้เป็นดาวศัตรูก็จะเกิดความเฮงขึ้นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกภพเรือนหนึ่งนะ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพอลิ อลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคแปลว่าหนี้สินแปลว่าความอึดอัดใจแปลว่าความไม่สบายใจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีพฤษภดาวพระศุกร์ในช่วงของวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือนไปอยู่ในภพไหนเรือนไหน ก็ปรากฏว่าท่านเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 13 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เราจะเรียกว่าตนุ วิ่งเข้าไปอยู่ในภพเรือนสุภะสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้า แน่นอนก่อนหน้านั้นเนี่ย นะครับไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าจะเกิดเรื่องอยู่ๆบางคนเรื่องของสุขภาพบางคนเรื่องความไม่สบายใจอะไรก็ว่ากันไป แต่หลังจากที่ดาวพระศุกร์ นะครับย้ายมาในราศีมังกรแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จคำว่าสุภะแปลว่าความเจริญ แสดงว่าเราอยู่ในจุดที่จะสามารถสร้างความเจริญต่างๆให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆในสิ่งที่เราชอบ หรือเรื่องอะไรก็ได้ โอกาสต่างๆ ความโชคดีต่างๆ จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชำนาญการต่างๆที่เรามี หรือจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภหลายๆท่านประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะอันนี้ก็ยินดีด้วย อีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญ คุณมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจร สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะคำว่าอริจะไปอยู่ในเรือนของสุภะ อริสุภะก็จะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจการใส่ร้ายป้ายสีหนักขึ้นหน่อยก็เรื่องของคดีความการฟ้องร้อง นะแล้วก็ในหลายๆอย่างถ้าเป็นกาลกินีต้องบอกได้เลยว่าจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ บางครั้งก็ ทะเลาะนะครับกับหัวหน้างานบางครั้งก็ทะเลาะกับคนที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนะถ้าอริไปอยู่ในเรือนสุภาพเนี่ยหรือขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือก็ถือว่าไม่โอเคนะยิ่งถ้าเกิดมีดาวไม่ดีตั้งรับเนี่ยชาวราศีพฤษภก็จะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะถ้าบังเอิญปีนี้คุณมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงถ้าดีทำยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเดี๋ยวเรามาดูกันได้ไพ่นะครับ กามเทพก็ต้องบอกว่าถ้าในมุมดีเราต้องบอกงี้นะ สิ่งดีๆที่เราเคยทำให้กับใครบางคนหรือที่เราเรียกว่าบุญคุณก็ได้นะเราเนี่ย ก็สามารถ ที่จะได้รับการช่วยเหลือกับคนที่เราเคยช่วยเหลือเขามาก่อนนะหรือคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันหรือคนที่เขารักเราหรือคนที่เขามีความปรารถนาดีกับเราเนี่ยเขาจะคอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรักอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า คนที่ปรารถนาดีคุณเนี่ยคุณสามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาได้หรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะไปช่วยเหลือเขาก็ได้เหมือนกันนะอันนี้คือในมุมดีนะก็คือเน้นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ดีปฏิสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจะส่งผลให้เราเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่าโอเคอยู่แล้ว แต่สำหรับบางท่าน ที่มีปัญหาหรือเป็นกาลกินีแล้วได้ไพ่กามเทพส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของอิจฉาริษยา นะลองคิดดูเนี่ยถึงว่า เรามีหัวหน้างานหัวหน้าเรา หัวหน้างานเขาชอบเราเป็นพิเศษ นะแล้วคิดเหรอว่าไอ้คนข้างหลังที่ทำงานดีๆเขาจะไม่อิจฉาเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะอะไรที่มันออกนอกหน้าอะไรที่มันเกินเลยไปเนี่ยคุณเองก็ต้อง เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงหรือพูดในทำนองที่ว่าไม่ให้เขามีความรู้สึกว่า เขาด้อยกว่าเรานะอย่าให้เขามีความรู้สึกว่า เขาเองเนี่ยถูกกดดันหรืออะไรยังไงถ้าเราโหมไฟอย่างนั้นเข้าไปด้วยเนี่ย โอ้โหบอกได้เลยว่าเละเลยนะเพราะว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่อริเป็นสุภะมันก็ไม่ดีอยู่แล้วพอได้ไพ่กับประเทศเป็นไพ่แห่งความรักเป็นไพ่แห่ง ความพึงพอใจเนี่ยมันยิ่งถมเข้าไปใหญ่เลยยิ่งคนกรณีที่แบบว่า ไม่ได้เกิดจากความสามารถเกิดจากความสวยเกิดจากความหล่อเกิดจากหน้าตาหรือเป็นลักษณะเด็กเส้นโอ้โหเละเลยนะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังการวางตัวคือสิ่งที่ดีที่สุดนะอย่าก่อศัตรูอย่าทำให้เขา มีความรู้สึกว่าเราเองแปลกแยกกว่าคนอื่นนะครับจะช่วยได้นะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก็ต้องบอกว่าคำว่าพันธุไปสู่ คำว่าพันธุไปกรรมะเนี่ยจะส่งผลให้เราเก่งเกี่ยวกับเรื่องงานก็ต้องบอกว่าถ้าเกี่ยวกับงานการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ชาวราศีพฤษภจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเพราะว่าดาวเขาเล็งกัน พันธุกับกรรมะเนี่ยเขาเล็งกันโดยธรรมชาติในเมื่อเขาส่งกระแสถึงในลักษณะประมาณนี้ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาหรือชาวราศีพฤษภเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินที่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตนะอาจจะมีการไปเจรจาไปพูดไปคุยหรือไปทำอะไรก็สุดแท้แต่ได้หมดเลยไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่า ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ในวิชาโหรเนี่ย เราเรียกว่าองค์เกณฑ์นะดาวเจ้าเรือนพันธุไปสถิตอยู่ในเรือนกรรมะแล้วได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์นี่แปลว่าสูงส่งสูงสุด นะถึงแม้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะได้ตำแหน่งประแปลว่าอ่อนด้อยนะครับไม่ เขาเรียกว่า ขาดตอนนะก็กลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยเรื่องงานถ้าเราเป็นในลักษณะประสานประโยชน์นะไม่ได้เข้าไปแบบโอ้โหใหญ่วางก้ามนะเราเข้าไปลักษณะประสานประโยชน์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอะไรประมาณนี้โอ้โหจะยิ่งได้ใจเลยและจะส่งผลให้หน้าที่การงานเราเนี่ยเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมสำหรับชาวราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ได้ไพ่มหาการีโอ้โหอันนี้ก็เตือนอย่างเดียวแล้วกันว่า คือเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่อะไรเราทำไปแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องระมัดระวังคือเราอย่าไปอวดตัวอวดเก่ง หรือเราอย่าไปยกตนข่มท่านแค่นี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าไพ่พระนางมหาการีเนี่ยเขาเรียกว่าโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน แล้วแบบเหมือนกับว่าพอต่อสู้แข่งขันไปแล้วมีความรู้สึกมันเพลิดเพลินหรือมีความรู้สึกว่าโอ้มันท้าทายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบจังอะไรประมาณนี้แน่นอนถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย คนที่แบบว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะออกอาการประมาณไม่ยินดีกับความสำเร็จของเราเนี่ยออกแนวประมาณหมั่นไส้เรานิดนึงนะอันนี้ให้เรามัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าพระมหาการีเนี่ยท่านถึงขนาดที่ว่านะครับพระศิวะเนี่ยต้องมานอนเตือนสติเลยนะนั่นหมายถึงว่ามันมีโอกาสที่จะหลงกับสิ่งที่เรากระทำพอสมควรนะ นั่นก็หมายถึงว่าเรื่องของหน้าที่การงานถ้าเรามองในมุมดีเรามีความตั้งใจอันนี้ดีแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่ามัน เกินไปหรือมันโอเวอร์ไปหรือมันสูงไปเนี่ยมันอาจจะให้โทษกับเราได้นะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังคือต้องทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปขวางทางคน นะแล้วก็ทำอะไรก็สุดท้ายแต่ต้องรู้ limit ตัวเองนะเราถึงจะปลอดภัยการงานเราถึงจะเจริญรุ่งเรืองแล้วโดยไม่มีศัตรู นะเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศแปลว่าปิดบังซ่อนเร้น กักขังจองจำหมดตัวล้มละลายโลกส่วนตัวสูงหรือต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองแฟนผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดาวอังคารเนี่ยเดินดีมาก ดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาไปสถิตกับตัวเราเองในภพสุภะแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เราเองเนี่ยสามารถที่จะ ร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำอะไรยังไงกับใครก็ได้ นะเพื่อให้เกิดความสำเร็จในวิถีชีวิตของเราได้หมดเลยเพราะคำว่าสุภะนี่ถือว่าดีที่สุดแล้ว แล้วสุภะเจอคู่มิตรอย่างนี้ด้วยนี่นะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเสือติดปีกมังกรทะยานฟ้าเลย จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาบางคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคุณมีความสามารถ คู่สัญญาคุณมีเงินมาลงทุนให้อย่างเงี้ย คุณไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเลยคุณแค่ขายไอเดียคุณแค่ขายโครงการขายโปรเจกต์ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภสามารถที่จะขายโครงการหรือโปรเจกต์อะไรได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยเหตุผลอย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าดาวจุลเรือนปัตตานีไปอยู่ในภพของสุภะแสดงว่ามีคู่สัญญาที่เขาพร้อมช่วยคุณแล้วตำแหน่งของดาวอังคารตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งแสดงว่าคนที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนคุณเนี่ยเขามีอำนาจการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างได้นะถึงตัวคุณในภพสุภะก็คือการร่วมมือที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่บังเอิญเสียเหลือเกินดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือน นะครับวินาศ มาอยู่ในภพของสุภะมันจะสอดคล้องกันนะถ้าดาวศุกร์เป็นกาลกินีอริมานะครับภพสุภะถ้า เป็นอังคารวินาศมาภพนะครับสุภะก็จะเป็นเรื่องของคดีความก็จะเป็นในเรื่องของการไม่เข้าใจกันอิจฉาริษยานะอันนี้คงจะหนีไม่ได้และถึงตัว นั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายๆท่านถ้าเกิดมีเกี่ยวกับในเรื่องของ คดีความเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่เข้าใจถ้าอารมณ์อร่วยคุยกันได้หรืออะไรช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สามารถไกล่เกลี่ยหรือเจรจานะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับไหมถ้ามีดาวศัตรูของสอง ดาวนี้ตั้งรับก็จะยุ่งหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นดาวโล่งๆและไม่สัมพันธ์การกิจอันนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะเพราะท่านเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเรือนหนึ่งมาจากนะวินาศที่แปลว่าเสียหายหมดตัวเรือนหนึ่งดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอริแน่นอนไปแสดงผลอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของ อิจฉาริษยา นะฟ้องร้องคดีฟาร์มนะหรือเกิดเรื่องยุ่งวุ่นทำให้ปวดหัว ในลักษณะต่างๆก็เกิดขึ้นได้แต่ในเชิงดีก็อย่างที่ผมบอกไป นะว่าคู่สัญญาอยู่ในภพสุภะก็สามารถช่วยให้เราเจริญก้าวหน้าตนุอยู่ในเรือนสุภะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะให้ ปังปุริเยเปปุริยังปรากฏว่าได้ไพ่เต่านะไพ่เต่าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะถ้าเกิดคุณจะหาความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองเนี่ยคุณก็ต้องดูว่า สายงานหรือระบบงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ยเส้นทางที่คุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะเพราะว่าอย่าลืมนะว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยคือดาวอังคารไปอยู่ในภพของสุภะเนี้ยมันเจริญก้าวหน้าแล้วพอไพ่เต่าเนี่ยซึ่งเป็นพระนารายณ์อวตารมาเนี่ยช่วยตอนที่เขาเกษียณกวนเกษียณสมุทรเนี่ยแล้วเขาพระสุเมรุจะล้มอ่ะนะ เนี่ยใช้เต่าไปค้ำยันไว้ไม่ให้เสียหายนะก็ปรากฏว่า ถ้าเราจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครเนี่ย ให้เราหาคนที่เขามีศักยภาพ นะไม่ใช่เป็นประเภทแบบว่า ภาพลักษณ์ภายนอกดูดีแต่ไส้ในแล้วดูไม่ได้เรื่องคุณจะต้องหาคนที่เป็นของแท้ของจริงแล้วสามารถจับต้องได้ นะถ้าจะลงทุนกันจะหุ้นกันเราต้องเห็นเงินจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นแค่เห็นยศเห็นตำแหน่งแล้วดูแล้วเหมือนเขาจะโอเคเห็นแล้วเขาเป็นคนมีชื่อเสียงนู่นเนี่ยแต่เงินไม่มีไม่ได้นะคุณจะต้องหาคนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนหรืออะไรกับคุณเนี่ยที่สามารถที่จะเห็นเป็นตัวเงินเป็นกอบเป็นกำบางคนเนี่ยมีแค่เกียรติแต่ไม่มีเงินเยอะแยะนะให้ดูดีๆบางคนเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นแต่ดำเนินชีวิตผิดพลาดอาจจะไปติดการพนันหรืออะไรก็สุดแท้แต่ ก็คือไม่รู้อ่ะจะยังไงก็แล้วแต่คือถ้าจะร่วมหุ้นร่วมทุนหรือจะทำอะไรกันคุณต้องมีความมั่นคงให้เราเห็นเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงจะร่วมหุ้นกับใครก็ได้แต่คุณต้องมีความมั่นคงให้เราเห็นเราถึงจะร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศในสุภาก็คือทุกล็อก เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่มั่นคงจริงเขาไม่อะไรจริงถ้าเกิดว่าไม่ยื่นหมูยื่นแมวไม่เอาเงินมาวางก็ไม่ต้องไปซีเรียสแสดงว่าไม่ใช่ของจริง นะถ้าของจริงเขาจะต้องมีสิ่งที่ดีลกันได้ลงตัวก็จะไม่มีปัญหาอะไรให้ยึดอย่างนี้นะจะได้ไม่มีปัญหาต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง ดาวพระพุธนี่เป็นหัวใจเลยอันนี้หล่อมากดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินที่เราเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่14ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ไปอยู่ในราศีกุมการเงินไปไหนการเงินไปอยู่ในเรือนการงาน ในเมื่อเงินอยู่ในงานก็แสดงว่าจะเป็นช่วงที่ผลงานนี่เข้าตาชาวราศีพฤษภ จะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นตูเข้าตาแล้วก็ได้ผลงานมากจะเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นช่วงที่ผลงานเยอะผลงานมากแล้วก็จะเป็นช่วงที่งานเยอะงานมากงานดกอันนี้ก็ยินดีด้วยอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าการลงทุนการริเริ่ม การริเริ่มไปอยู่ในภพของกรรมะก็เป็นการริเริ่มที่อยากจะหาอนาคตให้กับตัวเองถ้าที่เก่าเราอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคก็อาจจะมีความคิดว่าอยากจะย้ายไปที่ที่สบายใจหรืออาจจะย้ายไปในที่ที่ได้เงินเดือนมากกว่าหรืออาจจะย้ายไปที่ที่เรามีความรู้สึกว่า ข้อเสนอมันโอเคนะเพราะว่าปุตตะกรรมะมักที่จะเป็นงี้บางทีชาวราศีพฤษภเนี่ยออกจากงานก็เพราะว่าได้ผลประโยชน์ที่มากกว่านะอันนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะถ้าไม่มีกาลกินีมาสัมพันธ์นะไปได้สบายแต่ถ้ามีกาลกินีก็อาจจะไม่ผ่านโปรนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการชี้วัดแต่ที่แน่ๆ ถือว่าการเงินไปอยู่ในเรือนกรรมะดีดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนกรรมะดีทำให้ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมอันนี้ก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ก็ต้องเข้าหาคนเยอะๆก็ต้องอย่างนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะคือไพ่พระนางโมหินีเนี่ยเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าไปแบ่งน้ำอมฤตให้กับเทวดา กับมารตอนที่ทำภารกิจอะไรสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกถึงคนหมู่มาก นะพอบอกถึงคนหมู่มากนั่นก็หมายความว่าตัวคุณเอง จะสำเร็จเรื่องงานหรืออะไรอยู่ที่ว่าคุณมี connection มากน้อยขนาดไหน ในเมื่อการเงินคุณไปอยู่ในเรือนของการงานการลงทุนไปอยู่ในเรือนของการงานแล้วได้ไพ่ใบนี้คือไพ่สังคมไพ่รู้จัก ไพ่คนหมู่มากนั่นหมายถึงว่ายิ่งคุณมี connection เยอะยิ่งคุณมีการเข้าหายิ่งคุณมีการติดต่อจะเป็นการส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้านั่นหมายถึงว่า ตัวคุณเองจะต้องดูว่าคุณเนี่ยพอที่จะ มีกัลยาณมิตรใครบ้างที่พอจะคุยที่พอจะเจรจาที่พอจะทำนู่นทำนี่ร่วมกันโดยรู้สึกสบายใจนะคุณก็เข้าหาคนนั้นคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการงานและการลงทุนอย่างดีเยี่ยมนะครับถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆแล้วรอให้เขาเข้ามาอันนี้จะยากนิดนึงนะให้เป็นประมาณนี้เอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพลาภะลาภะแปลว่าราบลื่นรายได้2รายได้3สะดวกโยธินนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งไม่ค่อยโอเคในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจหมดตัวล้มละลาย ลาภะไปไหน ลาภะไปเมษ ก็แสดงว่าอะไรรักษาทรัพย์ไม่อยู่อะไรที่เราเคยได้ก็ไม่ได้ อะไรที่เราเก็งกำไรหรือเราคิดว่าเราอยากจะได้ก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรารักษาทรัพย์ไม่อยู่นั่นหมายถึงว่าจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะจับเสือมือเปล่าจะดีกว่าอะไรที่ใช้เงินลงทุนต้องคิดให้รอบคอบเพราะอีกภพเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนมรณะมรณะไปอยู่ในเรือนวินาศถ้าเป็นการละกินนั่นหมายความว่าคุณจะเศร้าโศกเสียใจผิดหวังกับการขาดทุนกับการล้มละลาย นะเพราะมรณะเนี่ยแปลว่าดับสูญอยู่แล้ววินาศก็แปลว่าหมดตัวคุณเศร้าโศกเสียใจเพราะคุณหมดตัวนะถ้าเป็นการละกินีนะหรือสัมพันธ์การละกินีในพื้นดวงเดิมคุณนะ อันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลย ก็ต้องระมัดระวังแล้วในพื้นดวงเนี่ยลาภวินาศเนี่ยส่งผลให้เราเองเนี่ยมักที่จะตัดสินใจเร็วเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวปัญญา พอคุณตัดสินใจเร็วคิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำเนี่ยแล้วมันจะส่งผลให้ผิดพลาดเนี่ย นะอันนี้เป็นจุดที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะสำหรับดาวพฤหัสชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า จะทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะก็ต้องเรียนรู้แหละเพราะไพ่พระศิวะนาฏราชเนี่ยเขาเรียกว่า คือปกติเนี่ยท่านจะนั่งสมาธิแต่ว่าการที่ท่านลุกขึ้นมาเต้นซึ่งมันผิดวิสัยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นคุณต้องมีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ รายได้ที่เคยจะได้แล้วมันไม่ได้อย่างเช่น คนเข้าสู่วัยเกษียณอย่างเงี้ย60ไป61เนี่ยคุณต้องเริ่มวางแผนแล้ว นะวางแผนก่อนแล้วจริงๆอ่ะทีนี้เริ่มจะลงมือทำแล้วว่าคุณจะทำยังไงบางทีอายุ58 59เนี่ย แล้วไพ่มันเข้าจังหวะตรงนี้พอดี ว่าลาภะเป็นวินาศคือมันรักษาทรัพย์ไม่อยู่หรือทรัพย์ที่เราจะเคยได้ไม่ได้เราต้องมีการวางแผนเราต้องมีการดูซิว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่ามันเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสถานะหนึ่งเลยนะจากที่อยู่ในถ้ำนั่งสมาธิกลายมาลุกมาเต้นอย่างเงี้ย คือมันพลิกหน้ามือมันหลังมือเลยนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างกับสถานการณ์ที่เราดำเนินอยู่เราจะปล่อยไปตามยถากรรมไม่ได้ เราก็ต้องดูซิว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างเราเตรียมตัวอะไรยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้นะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะ เอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่ง ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร ท่านอยู่2 ปีครึ่งอ่ะคำพยากรณ์ก็คล้ายๆเดิมแหละไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าเดือนนี้มีดาวมายุ่งกับท่านเท่านั้นเองก็คือมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนของกัมมะแน่นอนถ้าเอาแค่เสาอย่างเดียวก็แปลว่าเรามีโอกาสเรื่องของการงานเราเป็น คนที่สามารถซ่อมหรือเข้าไปแก้ไขหรือเข้าไปทำให้สถานการณ์ที่มันยุ่งยุ่งวุ่นขององค์กรบริษัทหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยเราเนี่ยเป็นตัวแบบ key maker คอยทำให้มันสำเร็จ นะ ก็ต้องบอกว่าถือว่าโอเคแต่พอมา เดือนนี้ มีดาวอาทิตย์เข้ามาซึ่งดาวอาทิตย์ไม่ได้เสียมาจากเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งดาวพุธก็ไม่ได้เสียมาจากเจ้าเรือนการเงินแล้วก็มาจากเจ้าเรือนการลงทุนก็แสดงว่าเสามาอยู่ตรงเนี้ย ยิ่งทำให้งานเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมยิ่งทำให้เงินเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมยิ่งทำให้หลักทรัพย์เนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมก็แสดงว่าดาวเสาร์เจออาทิตย์เจอดาวพุธที่ไม่ได้มาจากภพเรือนที่เสียเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภประสบผลสำเร็จเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการลงทุนนะอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะก็บริหารจัดการเป็นระบบครับ นะอะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ทำนะ พระสุริยาก็คือพระอาทิตย์ สั่งการพระอรุณพระอรุณก็สั่งการม้าให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณบริหารจัดการอะไรเป็นระบบระเบียบอะไรให้มันเป็นแบบแผนที่มันชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการพัฒนาหลักทรัพย์อันนี้ก็ยินดีด้วยนะก็เราดูซิว่าเราพอจะบริหารจัดการยังไงได้นะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่บริหารจัดการเป็นระบบอะไรที่เราบริหารจัดการเป็นระบบย่อมประสบผลสำเร็จกว่าไม่ทำอะไรเลยแบบสเปะสปะอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณจะมีที่มาที่ไปเงินก้อนนี้มาจากไหนหลักทรัพย์ก้อนนี้มาจากไหนคือพูดง่ายๆคล้ายๆกับเหมือนเราทำบัญชีอ่ะเราจะรู้หมดเงินเข้าเงินออกอะไรประมาณนี้แต่อันนี้เป็นเรื่องของหลักทรัพย์การบริหารของเราเนี่ยแหละให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานชิ้นนี้ที่แบบว่าปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรง เราจะเรียกว่ากัมมะกัมมะเป็นลาภะแค่ชื่อนี้ก็สุดยอดแล้วอะ กัมมะแปลว่างานลาภะแปลว่าราบรื่นไปทำงานอะไรมันก็ราบรื่นสะดวกโยธินคิดอะไรยังไงก็ราบรื่นสะดวกโยธินจะทำอะไรยังไงถือว่าราบรื่นหมดเพราะอะไรเพราะว่าดาวเดินดี ดาวอยู่ในภพเรือนที่ดีนะเว้นแต่ว่าบางท่านมีดาวศัตรูตั้งรับหรือสัมพันธ์กาลกินีหรือสัมพันธ์ดาวไม่ดีเนี่ยก็อาจจะลดทอนไปแต่ถ้าเป็นเนื้อแท้จริงๆไม่มีดาวอะไรตั้งรับบอกได้เลยว่าราหูไปอยู่ในภพนี้นี่โอ้โหชาวราศีพฤษภนี่คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองจับเสือมือเปล่า แล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองเกี่ยวเรื่องของรายได้การหาเงินหาทองนี่ได้อย่างดีเยี่ยมโอ้โห สุดยอดเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นราศีที่เฮงจริงๆอ่ะดาวใหญ่ให้คุณจริงๆนะแล้วดาวพฤหัสย้ายเมื่อไหร่เนี่ยนะผมบอกได้เลย30 เมษายนนะ ราศีพฤษภนี่จะเป็นราศีที่แบบว่าโอ้โหแห่งความสุขเลยอ่ะ happy แบบสุดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้รวยยิ่งๆขึ้นไป ได้ไพ่พญาครุฑโอ้โห ไพ่พญาครุฑนะครับเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงการอ่อนน้อมถ่อมตน การเข้าหากันการมามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือมีข้อแลกเปลี่ยนต่อกัน พญาครุฑเนี่ยก็เป็นอมตะนะพญาครุฑเนี่ย ต้องบอกว่าฤทธิ์เยอะมากถึงขนาดต่อสู้กับพระนารายณ์มาเนี่ยไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะ จนพญาครุฑเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอาละยังไงเราก็เป็นสัตว์ กึ่งเทพนะยังไงก็สู้พระมหาเทพไม่ได้ก็เลยมีการตกลงเจรจากันว่าเอาละ เดี๋ยวต่อไปนะ ข้าพเจ้าจะเป็นพาหนะของท่านส่วนท่านเองเวลาออกรบก็ขอให้เราเป็นธงศึกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะให้อยู่สูงกว่าท่านก็ตกลงกันก็ดีลงานกันอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการงานที่เกิดในเรือนลาภพจน์เนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์หรือการแบ่งผลประโยชน์กันให้มันชัดเจนเห็นดอกไม้ไหม นี่คือผลประโยชน์ที่มีร่วมกันนะจะมากจะน้อยไม่รู้อะนะแต่เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนมีการเข้าหากัน ด้วยการมีผลแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง นะการงานเราจะประสบสำเร็จคุณต้องพ้นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรให้มันชัดเจนแล้วจะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานที่มันงอกเงยการงานที่มันเจริญก้าวหน้าการงานที่มันราบรื่น ประมาณนี้เอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยและท่านใดอยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ ข้างล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยเป็น Super Thanks สนับสนุนช่องของอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุ 9 ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ 9 ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ